แต่ว่าจำกัดกระสุนไม่ใช้โอเค
โอ้ยกูโดนสกายแล้ว ใครกับใครก็ได้ใช่ไหม
กลัวจังเลยครับเดี๋ยวขอพี่บอลก่อน <coughs> ไอเล็กเอาเลย
อะไรเหรอน้องอะไรเหรอ
โอ้
ฮะไอ้
อะไรเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สกายรอสกายก็ได้
อะไรเหรอน้องอะไรเหรอน้องอะไรเหรอน้อง
มาดิพี่บอสมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้กูไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเล่นในมือถือดีกว่าไม่แข่ง
มึงตายเถอะ
เฮ้ยขังเลยโอ้ต่อยทำไมอ่ะรู้
อุ้ยอุ้ยหัวเหลี่ยมแตกอุ้ย
<laughs> โอ้ย เอามาดิยืนรอยืนรอยืนรอ
เฮ้ยนี่แดงเถือก
สเต็ปยืนรอสเต็ปยืนรอมาดิน้องมาดิน้องสเต็ปยืนรอแล้วสเต็ปยืนรอแล้ว หัวหาย
เฮ้ยหัวนะเฮ้ย
หัวหายหัวหายนะหัวหายนะ หัวหายนะน้องหัวหายนะน้อง
เฮ้ยลูกหลง
อุ้ยอุ้ยเอ้ยก่อหาย
อีไง
ก่อหายก่อหายก่อหาย โอ้ยวงก็ไม่บี
ล่อก่อหายแดงแกพะแดง
Double kill.
เฮ้ย
เออมายิงผมก่อนนะ
สวย
กล้าอยู่ไหนวะ กล้าจะฝั่งนู้นเหรอ
อุ้ย
อุ้ยหัวเหลี่ยมแดนอีกแล้วอ่ะน้องอ่ะเล่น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 
โอ้ไอวอลบักเลยไอวอลบักผิดทางเลย
โอ้หัวเหลี่ยมแดนอีกแล้วอ่ะน้องหัวเหลี่ยมแดนอีกแล้วอ่ะโอ้ไม่เอาอะไรเลย
ไอวอลบักผิดทางจบเลยโอ้กูละท่อเลย กูละท่อเล
ไม่เอาอะไร
ยกูละท่อเลย
โอ้ยมันเต้นด้วยกันอีกโอ้โหกูจะยิงยังไงวะน่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
Double kill.
แล้วสบอ
อืม
แล้วสบอ
ใช้65
มาฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวาไม่ใช่
อะไรอ่ะ เฮ้ย เลิกได้ไหมนิสัยอัดตัวอย่างเงี้ย
นะครับ
โอ้นัดเดียวเอง้นะ
โอ ยเอ้ย
เดี๋ยวว่าตัวแต่บอลเรื่อยๆเหรอโอ้เรียบร้อยเสร็จ
ยาหมดยังยาหมดยังไอ้ท่ามียาให้พี่บอยมา
ไม่
กูอัดตัวไปหลายดอกมากจริง ไปเอายาไปเอายา
โอ้ทิ้งไว้ตรงนี้
กูขอยาก่อนกูขอยาก่อนกู
ไปเอายาก่อน
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้วโล่งๆอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้นี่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 
เสร็จ อย่าบูลลี่นะครับอย่าบูลลี่ครับด่าได้แต่ใจแรงนะครับ
ด่าได้อย่าแรง อีกแล้ว แม่งเฮ้ย10 กล่องก็ไม่พอหรอกเล่นไก่ปอหน่อย
โอ้ โอ้หยาบคายเก
อย่าบูลิลี่ครับโอ้อย่าบูลลี่ครับ
น เฮ้ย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 
แดงนะน้องแดงนะน้องแดงนะน้องเมื่อกี้เนี้ยแดงนะน้อง
แดงไม่เดียวอย่าร้องครับแดงไม่เดียวอย่าร้องครับ
เลือดตาไม่ลดเลยเด็กกันน้อง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อู้พี่ก็โอ้ ก่อหายเลยนะ พี่เล่นก่อหายเลยนะ
หายเลยนะเอ้ย
อุ้ยอุ้ยหัวนะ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 
มึงพูดมัน ไอ้เหี้ยหัวไหล่กูเนี่ยแม่ง
อู้ก่อหาย ก็หาย ก็หาย
3-1ครับวัยรุ่น
แดงเถือกแดงเถือก หันเมาไม่ทันแล้วเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอีก
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันหมวก 10ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้ยเอาละเอาละ
ดูนะดูนะหัวแตกก็เนี่ย
ไม่ดูครับไม่ดูครับ
ไม่ปัญญาหน่อยเลยพี่
First blood.
ไม่ปัญญาหน่อยเหรอ
กูปั๊มยาอยู่กูปั๊มยาอยู่กูปั๊มยาอยู่
ไม่ปัญญาหน่อยเหรอ
เอา ยีด ฮึบ เฮ้ยหัวหัว ฮึบ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เอาดิไปกับสกายต่อจะได้นี่ลงมาแล้ว
หัวนะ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 
เฮ้ย เลยสองคนนี้เหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกันเลยสองคนนี้
ก่อหาย ก่อหายเฮ้ยสกายก่อหายเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
หัวเฮ้ยหัว
เฮ้ย
พันยา
สกาย
หัวหาย
ก่อนพันยาอยู่พันยาอยู่
หัวสกาย
เว้ย
พันยาอยู่พันยาอยู่พันยาอยู่โอ
เฮ้ย้หัวหายเว้ยเฮ้ยหัวหายเว้ยหัวหาย
พันยาอยู่พันยาอยู่พันยาอยู่ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เอาเลยเฮ้ย
เว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยสกายก็เฮ้ย
Double
โอ้ย
สังหารสังหาร
kill.
สังหาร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 
สังหาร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 
แดงขึ้นแดงครับ
มา
ไอ้เหี้ยแดง
ขึ้นแดง
สังหาร
แก่เลยเมื่อกี้น่ะ
สังหาร
สังหารสังหารสังหารครับ
ผม stream อยู่ผม
สังหาร
stream อยู่ขึ้นแดง
มันนำสังหาร
สังหารครับแล้วจอคือสังหารครับ
มันบั๊กเฮ้ย
มันคือสังหารก็คือสังหารอยู่วะเฮ้ย
เออเกมครับ
มันบั๊กมัน
โอ
แจงเกม้
บั๊กโอ้โ
เก
แจง
มอะไรวะเนี่
เกมครับ
ห
ย
เขาวินิจฉัยมาแล้วครับสังหารครับเมื่อกี้
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรกูจะ
ไม่ไงวอมันไม่ใช่ช่องมันไม่ใช่
อย่างวะเออมี
เฮ้ยเชี่ยเฉียวหัว
ช่องแบบนั้นชอบลืมเลื่อนลงโอเคมาละ
ปึ๊บ
โอเค
เฮ้ย
ท่านหยอกไปน้องทำไมท่าน
<laughs> ยินแล้วบ้าง
โอ้ยเหี้ยมันอยู่นี่โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งสีแม่งกลมกลืนกันหมดเลยเหี้ยเอ้ยอะไรวะ
เม็ดเดียว
First blood.
เฮ้ยโอ้โหตัวแตก
เดี๋ยวลื่นดูทรง โอ
อุ้ย
นี่แดงแก่แดง้แก่
เฮ้ยก่อหายก่อหายเฮ้ย
แดงแก่แดงแก่
ก่อหาย
แดงครับแดงครับแดงครับแดงแก่แดงแก่เฮ้ยแดง้แก่เฮ้ยโอ้โห
ลอกแดง อู อู้ อู้ ลอยตามตัวดิตามตัวแล้วเก็บหมวกมาดู
นี่ไงแดงแก่
ทหารโอ้แกงทหารว่ะโอ้
สังหารแดงแก่กูว่าเหลืองเตอร์แหละ
โอ้โห นี่ไงเดือดเตอร์เหรอ
แกงทหารเหรอตาดูดิ ไม่เหลืองเตือนได้ไงหมวกรุดอ่ะ
Double kill.
นี่เอาดิ
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่เหลือ
เฮ้ยเฮ้ยกายทำศพอะกาย
อุ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย
กายเปิดแผนกายใช้แผนกาย
ปืนลั่นปืนลั่น
มา
เฮ้ยสเปซเหรอ
อ่า
อุ้ย
อุ้ย โอ้เต็มกราฟมาหมอ
ยังอยู่ดิ
เฮ้ยหัวเฮ้ย
เฮ้ย
แดงเถือก
เฮ้ยแดง
กูก็แดงทำไมมึงไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยว
แดงเหมือนกันครับ
โอ้ย้
โอ อะไรอะแดงทำไมไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวเธอพัฒนาเกินไปนู่น
โอ้โดนแอก
เฮ้ยแดงแดงแดง
กูไม่ดูกูไม่ดูกูไม่อยากเห็นกูไม่ดูกูไม่อยากเห็นกูไม่อยากเห็น
ดู ดู ดู
กูไม่อยากเห็น
สั่งให้ดู
กูไม่อยากเห็นกูจะดู
ดูซะ
กูไม่ดูกูจะดูตูดตัวเอง
ดูซะ ดูซะ
กูไม่ดู
ดู
กูไม่ดู
มองไม่เห็น
เนี่ยตัวกูยังยิงไม่โดนเอ้ยหัวแดนหัวแดน
ตาย ตายดิ ตัวสอง
ไอ้กายไม่บักกาย
มีดีแค่ตั้งไอ้วอลไว้เหรอน้อง
โอ้ยเหี้ยไป
อ่ะ อุ้ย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 
ไอ้ตัวไอ้สัส
อุ้ยอุ้ย
อายังอายังอายัง
ไอ้คุณเขาหยอกกันเหรอวะไอ้เหี้ย
เอาดิเอาต่อ
กูแดงเถือกแดงเถือกไปนึงเอาก่อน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  โอ้ว่าก่อแตกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยตัวแตกว่าก่อหายเลยเกินไปไม่รู้ก่อหายเลย
พันยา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 เนี่ยพันยาอยู่พันยาอยู่พันยาอยู่
เหลี่ยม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 
ตาเอาคืนตาเอาคืน
มาละ
Double kill.
เฮ้ยเหี้ย ยาไม่มีว่ะ
กายเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
อยู่ไหนวะ
นี่
โอ้ยเหี้ยหาไม่เจอ
เนี่ย ชุดโคตรเนียนเลยเนาะชุดโคตรเนียนไหนกูมองไม่ออกไงอ่ะ
เดี๋ยว
ตาย
กายเก็บสองช่วยหน่อยกายเก็บสองเลยกายเอาเลยกายเพื่อนเอาเอ้ยหัวแตก
ตายโอ้สามไม่ยิงอ่ะโอ้ดู
ไกเอา
ตาเอาคือ
กายเหลี่ยมเหลี่ยมกายเหลี่ยมเนี่ยกายมึงแม่งไม่ทันเลยโอ้มึงจะแพ้อย่างนี้ไม่ได้
โอ้ยจะเหลี่ยมจะเมาแล้วอันนี้ไม่เอานะ
มึงยิงแล้วมึงงั้นมึงเล่นเป็นเด็กอนุบาลเลยเฮ้ย
ตาเขาจะเหลี่ยมตาเขาจะเหลี่ยมตาเขาจะเหลี่ยม ตาเขาจะเหลี่ยม
เอา
เอ้ยเหี้ยตัวก็ไม่รู้เอาดินั่นดิตา เออดิ
เหี้ย
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไป
เดี๋ยวรีบนะครับผมเข้าวงการครับผม
ไม่ต้องใจมือนะตาปิดคอมเลยผมอะ
มากายเข้าแผนกายตามแผนกายแผนไหนวะ
อะไร
ยิงโดนยากจังวะ
เอาแผน
อะไรครับ
M แผน M
อะไรอะอะไร38อะเฮ้ยนั่นอะ อะไรอะอะไรดิ56โอ้
ตามขนาดนะครับผม
แต่บอลได้เกินนั่นนะ
เอาชิบหายแล้วผมไปซื้อซองฟองมา
เย่ตาไป84
ฉีกเลยอ่ะบอกเลยทีเดียวฉีกอ่ะ
เกือบแล้วผมไปซื้อซองยาวมาซื้อผิด
เอาจะเลือกคู่ไหนเนี่ย
เอ้า โอ้คู่ไหนเป็นคู่ไหนเนี่ยอะไรผมจะมากับพี่กายไปเรื่อยอะดูดิดูคนเหลี่ยมเลย ดูดิคนเหลี่ยม
ของเหลี่ยมไฮไลท์แต่ผมเลือกคุณไงดูไข่กูนี่ไข่กูเนี่ยดูเอาเลยเฮ้ยเฮ้ย
มองฟ้า
เหลี่ยมเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ
มองฟ้า
Double kill.
โอ้
ผมไปทำธุระแล้ว2-1ไปเลยนะ
โอ้ ไอชิบหาย
เนี่ยไปทำธุระแล้วของจริง
เฮ้ย
แตกโอเค โอ้โห
Double kill.
โห โอ
นี่ไง
้
ทำไมหรอทำไมหรอทำไมหรอน้องทำไมหรอ
ยิงบอลผมเลยพี่กายยิงบอลผมไปเลยยิง
ดู
ผมปิดกล้องละผมปิดจอละผมปิดจอละ ผมปิดจอละ
ทำไมหรอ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 ฮะทำไมหรอดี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 
First blood.
มักว่า
เอายาเพื่อนเอายาเอายา ไอ้เหี้ย
เนี่ยมันโอ้โห
ว้าว
โอ้มันเหลี่ยมอ่ะดูดิสังหารอ่ะ เอาดิเพื่อนเอาดิเสือเจิงเพื่อน ตะก้าผู้ฆ่าบอท
ไอ้เหี้ยอยู่นี่
Double kill.
นี่ไง หัวแตกไปดิ
ไอ้บอทไม่ขึ้นบ้าน มันขึ้นไปทำไม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเหลี่ยมแม่งเลย กูโดนไอ้วอมันหลอกไอ้เหี้ยกูคิดว่าอยู่ตรงนู้นกูไม่ดูกูไม่ดูกูไม่ดูกูไปกูไม่ดูกูไม่ดูกูไม่ดูกูจะมองพื้นกูจะมองฟ้ากูจะมองตูดตัวเองกูไม่ดูมึงหรอกกูไม่ดู
มันต้องใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอผมยิงผมว่าผมยิงหัวนะ
หัวไหล่ได้ด้วย หัวข้าวไว้
Double kill.
ดูดิแม่งยืนรอกาย
ขอบคุณดาวด้วยครับขอบคุณครับผมขอบคุณพี่แพนกวินนะครับผมขอบคุณดาวฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ไม่ดูไอ้บู
บูทำดีลูก
มันนั่งมองอะไรเนี่ย พ่อชนะไหม
ดูดิว่ามันจะเหลี่ยมตรงไหนเนี่ยดูดิมันจะเหลี่ยมกูตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยก็เหลี่ยมเลย
First blood.
เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวนะ
โดนลอบสังหารว่ะ
เม็ดเดียวนะเก็บยาแป๊บนึงเก็บยาแป๊บนึง
น้องมาแล้ว
โอ้โหหายไปหลอดนึง
ปกเปิดนะปกเปิดนะ
ไม่เหมือนในคลิปเลยวะ
ครับน่ารัก ไปกับแม่ปะ
ศึกตัดสินศึกตัดสิน
ไปกับแม่
ศึกตัดสินศึกตัดสิน
ไปหาปู่ปะ
ศึกตัดสินนานจังอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
คนเหลี่ยมเลยแม่ง
เอ้าหมุนผิดทาง
Double kill.
2-1นะนี่2-1นะนี่2-1 นะ
มึงเหลี่ยม
ไม่ไม่
สังหาร
ไม่
มึงอะไรยังมีหน้ามาพูดอีก
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
รอบสังหารดิ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
แม่งรอบสังหารกูก็หามองแล้วแม่งมองยากมากเลยชุดไอ้ตาโคตรยากอะ
ไม่ ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะแชมป์ครับแชมป์
กูไม่เล่นกับมึงแล้วแม่งไปแล้ว
ก็เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวนะ เออ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย
โอเคไปแล้ว